หนึ่งสองสามเอ่
สองเครื่องเลย
อ เอ่อตอนนี้ตัวน้องเองอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอน สามสิบแปดค่ะ
สามสิบแปดแล้วเป็น HIV มากี่ปีครับ เป็นเป็นเริ่มเป็นอ่ะ
พอมันรู้ตัวอีกทีตอนเป็นแล้วห้าปี
ห้าปีแล้วกินยาหมอมาตลอด
ไหนหมอ
เหรอ
ใช่
โรงพยาบาลเหรอ
แล้วหมอบอกว่า กินยาให้ตามปกติ จะไม่มีแผลเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็จะแห้งตายไปเอง
อืม
หมอบอกแบบนี้
ไอแห้งตายไปเองแล้วก็ปวด
อุ้ย
ปวดปวด
หมอบ่าวะ
ใช่
ปวดปวดปวด
ตามเองเขาตามเอง
แล้วพอได้กินยาต้มหมอ
มากปวดมาก
พอได้กินยาต้มหมอชาวลิตปุ๊บลุกเดินได้กินข้าวได้ ผิวเนียนไม่มีแผล แล้วก็ไปเช็คที่โรงพยาบาลตรวจเลือด
อืม หมอบ่าวะเลือดไป
หมอบอกว่า เอ้า
ตามเองหมอดูกลวยอยู่ได้
เลือดทำไมดีขึ้น
คนใส่กล้วย
เออตอนนี้ก็ อันนี้ก็คือเป็นประจักษ์หลักฐานเนาะเนาะ
ค่ะ
บอกแล้วพ่อเป็นเกาก็ดีขึ้นทำงานได้อะพ่อ
ใช่ทำงานได้เดินได้แล้วไม่ปวดไม่บวม
แล้วแล้วอีกคนที่ว่าเมื่อกี้เป็นอะไรเนี่ยที่ว่าเป็นปอดหรือเป็นอะไรที่ว่า
ป้าเป็นไตค่ะ ตอนแรกแกกินข้าวไม่ได้ พอแกกินยาต้มแล้วแกกินข้าวได้ แล้วก็ลุกขึ้นมีกำลังเดินได้ทำงานได้
โอ้ดีใจด้วยพยายามอย่ากินเนื้อสัตว์เนาะพยายามอย่ากินเนื้อสัตว์เนาะ
เพราะว่า ค่ะเพราะที่บ้านทำเฟอร์นิเจอร์ ถ้าไม่ถ้าไม่มีแรงก็จะทำงานไม่ได้ ทีนี้พ่อกับป้า กินยาแล้วพ่อหายปวดขา พ่อหายปวดขา หายบวม ขาหายบวม